อีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะบอกว่าเป็นสมัยใหม่หน่อยนะครับ AEROPRESS นะครับ แต่ก็เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่ว่าถือว่าก็เป็นการสกัดแบบแนวทางใหม่นะครับ AEROPRESS ใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมเหมือนเดิมนะครับ โดย Java คั่วกลางนะครับ การบดก็ใช้ความละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ จากตัว French Press ละเอียดกว่า French Press ถามว่าแต่หยาบกว่าตัว Moka Pot นะครับ เป็นเหมือนเกลือนะครับ เป็นเป็นเกลือกึ่งน้ำตาลทรายขาวอยู่นะในในระหว่างเกลือกับน้ำตาลน้ำตาลทรายขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะเป็นกระบอกนะครับ เป็นกระบอกกระบอกเลยเรามีตัวกระดาษกรองนะครับ ฟิลเตอร์เพื่อการสกัดตัวเศษนะครับ ตัวผงกาแฟให้มีความสะอาดมากขึ้นนะแล้วก็รสชาติของกาแฟที่แตกต่างกับวิธีการสกัดโดยแบบอื่นนะครับ นี่คนให้ทั่วนะครับ ตอนนี้เป็นเทคนิคแล้วครับว่าเราอยากจะเอาอะไรออกมามากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราจะใช้วิธีการคนนะครับ โดยประมาณประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาได้เลยอยู่ที่เราสกัดนะครับ จะใช้ท่าท่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ก็ใช้เบสิกก็คือแบบค่อยๆดันลงไปเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆ French press ไหมก็ไม่ได้เหมือนกับ French press ซะทีเดียวนะครับ ตัวนี้มันจะมีกระดาษเพื่อกรองตัวเศษ แล้วก็มีน้ำตัวน้ำมันกาแฟด้วยนะครับ แน่ AeroPress ตอนนี้เราลองมาชิมรสชาติของตัว AeroPress นะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกับวิธีการสกัดแบบอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับ อืม clean ตัวของ AeroPress มีมีความ clean อยู่มากกว่าตัว Moka Pot นะครับ อย่างเห็นได้ชัด ดูดูจากสีดูจากน้ำกาแฟนะครับ มีความหวานนะครับเพิ่มมานะครับ Acidity มีเปรี้ยวเข้ามาแต่ไม่มากนะครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆของของความเปรี้ยวนะครับ ช่วง mouthfeel ก็รู้สึกมีกลิ่นบางอย่างที่มันลอยขึ้นมา เขาเรียกว่าอยู่ในพวกโพรงจมูกนะครับ แต่ไม่ได้แบบว่าชัดเจนมาก แต่ว่าเป็นกลิ่นเบาๆ หอม flavor flavor ดีนะครับ balance balance ผมให้การสกัดโดย AeroPress ก็คือครบรสในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของกลิ่นนะครับ ทานง่ายดีนะครับในการสกัดแบบ AeroPress ครับผม